สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องศึกรบสะท้านสวรรค์ในตอนที่ 595-497 นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ข้าต้องขอโทษเจ้าจริงๆนะจิวโยเขาเป็นคนที่ชอบพูดตรงๆนะ ฮะพูดดีไปก่อนเถอะ เจ้าจง เจ้าเองก็พอได้แล้วผู้บัญชาการจิวโยเพิ่งจะกลับมาอย่าทำให้นางเสียหน้าไปมากกว่านี้เลย ขอรับท่าน ที่โถงประชุม9ผู้บัญชาการนี้ข้าเกรงว่ามันจะไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ที่จะประลองฝีมือกันการโต้เถียงกันระหว่างผู้บัญชาการเสียยิ่งและผู้บัญชาการจิวโยเป็นเรื่องที่สำคัญของอาณาเขตกงเวทสวรรค์ข้าคิดว่าเราไม่ควรมองข้าม ฮะเป็นคนหนุนหลังของเสียยิ่งก็พูดได้สิ เจ้าไม่ต้องกังวลไปเดี๋ยวข้าจะทำลายศักดิ์ศรีของผู้บัญชาการเสียยิ่งแทนเจ้าเอง ในส่วนของสถานที่จัดการประลอง ข้าจัดการเอง จงทำให้อีกฝ่ายพ่ายแพ้เท่านั้นก็พอ สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมของสถานที่ได้เช่นนี้นี่คือพลังของหนึ่งในสามจอมพลของอาณาเขตกงเวสวรรค์อย่างนั้นเหรอ แล้วร่างเทพสวรรค์ของเจ้าออกมาซะ พอดีว่าข้ายังไม่ได้ชำระร่างเทพสวรรค์เลย <laughs> จิวโยข้าได้ยินถูกไหมผู้ช่วยของเจ้ายังไม่ได้แม้แต่ชำระร่างเทพสวรรค์เลย พี่จิวโยมู่เฉินไม่มีร่างเทพสวรรค์จริงเหรอแล้วเช่นนี้เขาจะต่อสู้กับเจ้าจงได้ยังไง เจ้าคิดว่ามู่เฉินจะต้องใช้ร่างเทพสวรรค์เพื่อเอาชนะเจ้าจงด้วยอย่างนั้นเหรอในตอนนั้นที่ข้าทุบตีเจ้าข้าเองก็ไม่ต้องใช้ร่างเทพสวรรค์เลยตอนแรกข้าก็คิดที่จะไว้หน้าเจ้าอยู่หรอก ไม่ต้องห่วงมู่เฉินชนะได้อยู่แล้วละ จิวโยคนที่ฆ่าคนของตัวเองก็คือเจ้านั่นแหละเจ้าจงข้าเปลี่ยนใจแล้วจงฆ่าเจ้าเด็กนั่นซะ ทราบแล้วขอรับ ร่างน้ำแข็งสมบูรณ์ เขาเล้าร่างเทพสวรรค์มาตั้งแต่ต้นเลยเหรอดูเหมือนว่าจะต้องการจบการต่อสู้โดยเร็วสินะ จบเท่านี้ละเจ้าหนู ฮะหายไปไหนแล้ว ร่างเทพสวรรค์ทรงพลังมากอย่างนั้นเหรองั้นข้าจะช่วยปรับแต่งให้ก็แล้วกัน นี่มันอะไรกันนะ นี่คือ ดัชนีน้ำแข็งสมบูรณ์ เพิงทมินเจดีย์9ชั้น คิดจะสู้กับร่างเทพสวรรค์ด้วยคลื่นหลิงอย่างนั้นเหรอไหลเดียงสายิ่งนักแช่แข็งมันซะ จงแผดเผาทุกสิ่ง เป็นไปได้ยังไง เขาผนึกข้าอย่างนั้นเหรอ ใกล้จบแล้ว เจ้าจง เจ้าขยะเอ้ย อย่าทำให้หอเหยี่ยวโลหิตของข้าอับอายสิ ข้าจะแพ้ไม่ได้ ข้าจะทำลายเจดีย์สีดำของเจ้าทิ้งซะ หยุดดิ้นรนอย่างไร้ประโยชน์ได้แล้ว เป็นไปไม่ได้ ช่างเป็นเปลวเพลิงที่ครอบงำอะไรเช่นนี้ เจ้าเด็กคนนี้มันอะไรกัน
เสียยิ่งดูเหมือนว่าผลการตัดสินจะออกมาแล้ว มู่เฉินทรงพลังถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
ผู้บัญชาการเสียยิ่งข้าไม่ทราบว่าตอนนี้ข้ามีคุณสมบัติที่จะเป็นแม่ทัพได้หรือยัง ใช่ เจ้ามีคุณสมบัติแล้ว ข้าชื่นชอบคนที่แข็งแกร่งเช่นเจ้า
พี่จิ๋วเอ๋อผู้บัญชาการเสียยิ่งเขา อย่าได้กังวลไปเลย มู่เฉินรับมือได้แน่
ต้องการจะให้ข้ายอมแพ้ด้วยรัศมีกดดันงั้นเหรอ เมื่อเทียบกับปู่ของหลัวหลีแล้ว รัศมีกดดันของผู้บัญชาการเสียยิ่งด้อยกว่ามาก เป็นเพียงขุมพลังจือจุนขั้นที่หนึ่งแต่กลับสามารถต้านรัศมีกดดันของข้าได้อย่างนั้นเหรอ
ผู้บัญชาการเสียยิ่งรัศมีกดดันของท่านยังไม่พอหรอก <laughs> พูดได้ดีเลย ข้าต้องขอโทษแทนมู่เฉินที่เขาเป็นคนพูดตรงๆด้วย หวังว่าเจ้าคงจะไม่ถือสานะ
<laughs> จิวโย คนของเจ้าอาจจะเป็นคนใจกว้าง แต่คนใจกว้างมักจะตายเร็วนะ
ผู้บัญชาการเสียยิ่งเจ้าจำไม่ได้หรอว่าในตอนนั้นข้าเอาชนะเจ้าได้ ทำไมเราไม่มาเปิดศึกผู้บัญชาการเพื่อยุติความแค้นระหว่างเรากันล่ะ
พอได้แล้วอาณาเขตกงเวสสวรรค์ของเรามีกฎห้ามไม่ให้ผู้บัญชาการต่อสู้กันเอง ข้าทราบแล้ว
ข้าทราบแล้ว
ในเมื่อมู่เฉินเอาชนะได้แล้ว เขาจะเป็นแม่ทัพของหอวิหกโลกันและได้สิทธิ์ลงศึกบ่อทองขายฟ้า การประชุมวันนี้จบแค่นี้ละ
ขอแสดงความยินดีกับหอวิหกโลกันที่มีแม่ทัพคนใหม่ด้วย เราจะพบกันอีกครั้งในศึกบ่อทองขายฟ้า จิวเอ๋อ เรียกข้าว่าผู้บัญชาการจิวโยซะ
ผู้บัญชาการจิวโย ข้าขอโทษที่ออกจากหอวิหกโลกัน แต่ข้าจะพิสูจน์ให้ท่านเห็นว่าข้าคู่ควรกับท่าน มู่เฉิน หากเจ้าต้องการเข้าร่วมกับศึกบ่อทองขายฟ้า เจ้าก็จงระวังเอาไว้ว่าจะตายด้วยน้ำมือของข้าละ ข้าเฉาเฟิงเป็นคนที่ทำตามที่พูดไว้เสมอ
เจ้าคนทรยศ เจ้าจะยิงพยองได้อีกไม่นานแล้วละ
ข้าอยากที่จะฆ่าเขาจริงๆ
เอาไว้โอกาสหน้าก็แล้วกัน ในศึกบ่อทองคายฟ้าคู่ต่อสู้ที่แท้จริงของเจ้าคือสี่แม่ทัพและเฉาเฟิงเป็นหนึ่งในนั้น
หาสี่แม่ทัพอย่างนั้นเหรอ
สี่แม่ทัพนั้นแข็งแกร่งที่สุดในบรรดาแม่ทัพของอาณาเขตกงเวทสวรรค์ หากเจ้าต้องการที่จะชนะศึกบ่อทองคายฟ้า เจ้าจะต้องเอาชนะหนึ่งในสี่คนนั้น
ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะฆ่าเฉาเฟิงและยุติความข้องใจระหว่างเขากับหอวิหกโลกัน1 เดือนต่อมา นี่คือสถานที่สำหรับศึกบ่อทองขายฟ้าอย่างนั้นเหรอ
ภูเขาแห่งนี้เรียกว่ายอดเขาจิงจือ และมีเพียงสามจอมพลแห่งอาณาเขตกงเวทสวรรค์เท่านั้นที่สามารถเปิดยอดเขาจิงจือได้ พี่เฉิน เจ้าอย่าได้กังวลไปเลย มีเพียงแม่ทัพของหอทั้งเก้าจากอาณาเขตกงเวทสวรรค์ที่เข้าร่วมศึก และเจ้าก็มีคู่ต่อสู้ไม่มากนัก เพราะฉะนั้นมู่เฉิน เจ้าต้องฆ่าเฉาเฟิงให้ได้นะ
ไม่มีปัญหา ข้ามีไพ่ตายอยู่ และข้ามั่นใจว่าจะสามารถจัดการกับแม่ทัพอันดับสองได้เลย มีเพียง9 คนเท่านั้นที่เข้าร่วมจำเป็นต้องมีการแสดงที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอ
เมื่อปีก่อนจำนวนคนไม่ได้เยอะเท่านี้
จอมพลหลิงถงตัดสินใจเพิ่มจำนวนสิทธิ์การเข้าร่วมในศึกครั้งนี้ คนที่สามารถเข้าร่วมได้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ผู้ใต้บังคับบัญชาของ9ผู้บัญชาการเท่านั้น
เรื่องใหญ่เช่นนี้ทำไมข้าถึงไม่ได้รับข่าวเลยล่ะ
ตอนนี้เจ้าก็ได้รู้แล้วนี่ ผู้ใต้บัญชาการที่อยู่ภายใต้การดูแลของข้ามีหลายสิบคน เจ้าเด็กบัดซบ มาดูกันสิว่าเจ้าจะเอาชนะได้ยังไง ยอดเขาจิงฉือ วูเทียน เฉาเฟิง โจเยี่ย ชูชิง นี่คือสุดยอดแม่ทัพที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างนั้นเหรอ ไม่ว่าพวกเจ้าจะใช้วิธีใดตราบใดที่พวกเจ้าสามารถขึ้นไปถึงยอดเขาได้ และเหลือเพียง4 คนสุดท้ายเท่านั้น นั่นแหละคือผู้ชนะ ยอดเขาจิงจือ เปิดออก ได้เวลาแล้ว ศึกบ่อทองขายฟ้าเริ่มต้นขึ้นแล้ว หา คลื่นหลิงรุนแรงถึงขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ นี่คือสายธารทองคำในตำนานของยอดเขาจิงจืออย่างนั้นเหรอ คลื่นหลิงพวกนี้แปลกมาก ถ้าหากข้าใช้คลื่นหลิงโจมตีมัน มันก็จะสะท้อนกลับมา และการสะท้อนนี้ยังเพิ่มจำนวนขึ้นอีกด้วย ดูเหมือนว่าข้าจะต้องก้าวไปข้างหน้าด้วยพลังกายเท่านั้น ไม่แปลกใจเลยที่ต้องใช้จอมยุทธขุมพลังจือจุนเพื่อเข้าร่วม หากจอมยุทธขุมพลังไม่เพียงพอ ก็มีแต่จะถูกสายธารนี้พัดไปก็เท่านั้น
ผู้บัญชาการเสียยิ่งมีคำสั่งให้กำจัดเขา
หาภาพมายาอย่างนั้นเหรอ นี่เขาตอบสนองได้อย่างนั้นเหรอ จิตสังหารของพวกเจ้าชัดเจนมากแล้วข้าจะไม่รู้ได้ยังไงกันล่ะ เออ หืม ดูเหมือนว่าพวกเจ้าจะถูกส่งมาโดยผู้บัญชาการเซยิ่งเพื่อให้มากำจัดข้าสินะ พวกมันมีจำนวนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย รับมือได้ยาก ข้าจะต้องหาวิธี ข้าคิดออกแล้ว เอาละมาเดิมพันกัน เจ้าเด็กนั่นหนีไปแล้ว เร็วเข้าอย่าปล่อยให้มันหนีไปได้ <laughs> มากันครบหรือยังล่ะ ทำไมจู่ๆเจ้าเด็กนี่ถึงได้หยุดวิ่งกันล่ะ เจ้าเด็กนี่กำลังคิดจะทำอะไรกันข้ายังไม่เคยใช้พลังสายฟ้าตั้งแต่ทะลวงเข้าสู่ขุมพลังระดับจือจุนเลยสักครั้ง หา พลังสายฟ้าที่เพิ่มด้วยคลื่นหลิงสายทานทองคำช่างน่ากลัวอะไรเช่นนี้ เฮ้ยเกือบหมดสติไปแล้ว โชคดีที่ร่างกายของข้าสามารถต้านทานสายฟ้าได้มากพอ ทุกสิ่งที่ขวางทางก็ถูกกำจัดไปแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่ข้าจะต้องขึ้นสู่ยอดเขาแล้ว กลุ่มที่อยู่บนสุดตอนนี้คือสี่สุดยอดแม่ทัพ และกลุ่มที่สองอยู่ตรงกลาง มู่เฉินอยู่สุดท้าย ดูเหมือนว่าข้าจะล่าช้าเกินไปแล้วแฮะ ได้เวลาเร่งความเร็วแล้ว